เมื่อถึงเวลาที่มีการประชุมกัน เราก็มีทั้งการประชุมทวิภาคี
อืม
นั่นหมายความว่าคุยกันสองประเทศระหว่างเรากับคนที่เราคุยด้วย
ครับ
นะครับตอนนั้นข่าวที่รายงานออกมาก็เป็นเรื่องของความร่วมมือระหว่างเรากับเวียดนาม เรากับทางด้านซาอุดิอาระเบีย เรานะกับทางด้านจีน
ครับ
ซึ่งทั้งหมดเหล่านี้ ผลลัพธ์ที่ออกมานั้น เราได้เรื่องเศรษฐกิจ เราได้เรื่องการลงทุนเราได้เรื่องการค้าขาย
อืม
เราได้เรื่องพลังงานเราได้เรื่องของการทูต
ครับ
เราได้เรื่องการแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรม
เออ ยืมนิ้วไหมฮะ
มันเป็นประโยชน์กับเราทั้งนั้น
<laughs> เออมันเยอะมากครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกลงกับจีนไม่ว่าจะเป็นการตกลงกับซาอุไม่ว่าจะเป็นการตกลงกับเวียดนาม
อืม ครับ
ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือต่างๆที่เราจะได้นะครับ ทีนี้ เมื่อเรามีเรื่องของทวิภาคีแล้ว ในเชิงพหุภาคีนั้นเนี่ย ทางเราก็ได้นำเสนอเรื่องของ B C
อืม
G
ครับ
Economy Models รูปแบบของเศรษฐกิจแบบ
เออ
BCG
ครับ
นะครับแยกออกมาก็เป็น Bio Economy เนื่องจากว่าเราเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ
อืม ชีวพันธุ์ครับ
เราก็เลยนำเสนอเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจ ด้วยการให้ความสำคัญกับความหลากหลายทางชีวภาพซึ่งประกอบทั้งการเกษตรทั้งทางด้านประมงทั้งทางด้านปศุสัตว์ ประเทศไทยเรานั้น มีความโดดเด่นครบถ้วน
อืม ครับ
ในเรื่องเหล่านี้
ใช่ครับ
นะคะ อันนี้ย้อนประวัติศาสตร์ให้ดูนิดหนึ่งก็ได้เนาะ
<laughs>
ทำไมเราถึงมีอำเภอธัญบุรี
เออก็ ตรงนั้นเป็นแหล่งข้าวเลย
ข้าว ทำไมเราถึงมีอำเภอมีนบุรี
เออโอ้โหก็อุดมสมบูรณ์ด้วยปลาไงครับพันธุ์ปลาต่างๆฮะเออ
มีนคือปลา เพราะฉะนั้นที่เมืองเราบอกในน้ำมีปลาในนามีข้าวเนี่ยมันก็คือสะท้อนให้เห็นจากธัญบุรีและมีนบุรี
ครับ อืม เนี่ยแหละครับ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเราก็นำเสนอเรื่องของ Bio Economy เข้าไป ทีนี้ในขณะที่เรากำลังจัดอยู่นั้น นอกเหนือจากสิ่งซึ่งเป็นสาระที่เราพูดตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ ตามหลักการตามวิชาการเขาบอกว่าการจัดงานประชุมเนี่ยต้องใช้ทั้งสมองซ้ายและสมองขวา
อืม
นะครับ
ต้องใช้ทั้ง <laughs> ใช้ทั้งสองซีกเออ
จริงๆ สมองซ้ายเนี่ยจะพูดถึงเรื่องเนื้อหาสาระทางวิชาการซึ่งเป็นเรื่องซีเรียส
ฮะ ครับ
แต่สมองขวาเนี่ย จะเป็นสร้างความประทับใจทางด้านอารมณ์
อืม
นะคะ คือเราจะให้คนที่มาร่วมประชุมเนี่ยมานั่งเครียดซีเรียสกับเนื้อหาสาระของการประชุมการถกอภิปรายกัน
อืม
แล้ว ความประทับใจทางอารมณ์ล่ะ
อืมมันต้องมีนะ
จะไม่ให้กันบ้างเลยเชียวหรือ
เออครับ
นะคะเพราะฉะนั้น ในการจัดเนี่ยเราก็มีองค์ประกอบในการที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านอารมณ์ซึ่งการทำอย่างนี้เนี่ยผู้ทำจะต้องใช้สมองด้านขวาในการทำงาน
อืม
นะครับเรามีอะไรบ้าง เรามีการนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของเราอย่างครบถ้วนกระบวนความนะคะ
ครับ
อาหารที่กินเนี่ยโดยฟังก์ชันก็คือทำให้อิ่ม
อืม
แต่หน้าตาของอาหารความพิเศษของอาหารมันให้ประโยชน์ทางอารมณ์
อืม นำเสนอในความเป็นไทยเข้าไปครับ
ถูกต้อง เรามีน้ำสมุนไพร
ครับ
นะคะ ที่ไม่ใช่ชากาแฟโอวัลตินไมโลหรือน้ำอัดลม
อืม โดยทั่วไป
แต่เป็นน้ำสมุนไพร
อืม
ให้เขาได้ลิ้มลองนะคะ ประเทศไทยเราเนี่ยมีชื่อเสียงเรื่องการนวด เพราะเรามีตำรับการนวดที่วัดโพ
ครับ
เราก็นำเอาการนวดไปนำเสนอให้แก่สื่อมวลชนและผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหลายก็เรียงคิวกันรอที่จะนวดกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ครับผ่อนคลาย
นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ยังมีการนำเสนอเรื่องของ การแสดง เรามีการแสดงสี่ภาค
อืม
เรามีการแสดงโขนนะครับ
ครับ
ซึ่งก็สร้างความประทับใจทั้งเครื่องแต่งกายลีลาเสียงดนตรีต่างๆนานาสร้างความประทับใจ
อืม ครับ
นะครับ และที่สำคัญก็คือที่มีชื่อเสียงกระจรกระจายไกลอยู่ในตอนนี้ของเราคือมวยไทย
อ๋อ
เราก็มีการนำเสนอ
ครับ
มวยไทยเข้าไปด้วยนะครับ จากนั้นสิ่งที่เราไม่ลืมเลยก็คือการที่เราจะสร้างอีเวนต์หรือกิจกรรมพิเศษ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำสายหลักของประเทศไทย
อืม นี่คือพอดูแล้วเนี่ยได้ทั้งชัยภูมิได้ทั้งทรัพยากรท้องถิ่นเนาะได้คือได้หมดเลยศิลปะฮะ
ใช่ ก็เหล่าบรรดาสื่อมวลชนและแขกที่มาเยือน
ครับ
ก็ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา ขณะที่ล่องไปนั้นเนี่ย
ครับ
ก็มีการแสดงนะคะแสงเสียงสีต่างๆนานา
ครับ สวยมาก
สวยสดงดงามตระการตาตลอดแนวเลยทีเดียว
ผมชอบอะไรรู้ไหมฮะพี่คือไม่ใช่แค่ความสวยงามนะแต่ทุกอย่างที่ present ออกมาเนี่ยคือเกี่ยวข้องกับการจัดงานการประชุมด้วย
ถูกต้อง
เออ
คนเขาก็มีความประทับใจนะคะ
ครับ
และมันย่อมนำไปสู่การท่องเที่ยว
อื
ที่เราจะได้ในระยะยาว
ครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะคุยกันว่าเราได้อะไรทั้งระยะสั้นระยะยาวอันนี้เรามองแง่การจัดงานก่อน
ครับ
นะคะเราก็ได้นำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของเราอย่างเต็มที่นะคะเอาล่ะทีนี้ ความประทับใจที่ได้ จากการจัดงานจากเนื้อหาที่คุยกันระดับผู้ภาคีจากการคุยกันในระดับทวิภาคีนะครับการต้อนรับขับสู้ที่มีไมตรีกิจกรรมต่างๆที่ได้เข้าร่วมอาหารอร่อยที่ได้กินนะครับทั้งหมดเหล่านี้สร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือน
ครับ อืม ครับ